สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับรายการที่จะพาใจของเรากลับมาสงบ เย็น และเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตในทุกวัน หัวข้อในวันนี้ ทำอย่างไรจึงจะมีความสุข คำถามนี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นคำถามที่คนจำนวนมากใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหาคำตอบ บางคนพยายามหาความสุขจากสิ่งรอบตัว จากทรัพย์สิน เงินทอง ชื่อเสียง หรือแม้แต่จากคนที่รัก แต่สุดท้ายกลับพบว่าเมื่อสิ่งเหล่านั้นหายไป ใจเราก็ว่างเปล่าอีกครั้ง แล้วแท้จริงความสุขอยู่ที่ไหนกันแน่ ความสุขเริ่มต้นที่ใจที่สงบ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งหา แต่เป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นภายในใจของเราเอง หัวใจที่สงบย่อมเป็นพื้นดินอันอุดมสำหรับความสุขที่จะงอกงาม และหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ใจเราสงบ คือการดับความโกรธ ความโกรธเป็นเหมือนไฟที่เผาใจเราเองก่อนใครอื่น เมื่อเราปล่อยให้ความโกรธครอบงำ เราจะมองโลกอย่างบิดเบี้ยว เห็นคนอื่นเป็นศัตรู เห็นเรื่องเล็กน้อยเป็นปัญหาใหญ่ แต่เมื่อใดที่เรารู้จักให้อภัย ไฟนั้นจะค่อยๆมอดลง ใจจะเริ่มเย็นลง และความสุขจะกลับมานั่งอยู่ข้างในอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นหากอยากมีความสุข ให้ลองเริ่มจากการให้อภัย ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อใจของเราเอง ละทิ้งความโลภแล้วใจจะเบา ความโลภเป็นเหมือนกระสอบที่ไม่มีวันเต็ม ไม่ว่าเราจะเติมสิ่งใดลงไป มันก็ยังว่างเปล่าอยู่ดี คนที่อยากได้มากขึ้นเรื่อยๆ จะไม่มีวันรู้จักคำว่าพอใจ และเมื่อไม่มีความพอใจ ก็ไม่มีทางรู้จักความสุขได้เลย ลองหันกลับมามองสิ่งที่เรามีในวันนี้ บางทีสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว อาจเป็นสิ่งที่ใครอีกหลายคน กำลังอธิษฐานขออยู่ก็ได้ ความสุขจึงไม่ได้อยู่ที่มีมาก แต่อยู่ที่รู้จักพอกับสิ่งที่มี เมื่อใจพอ ทุกอย่างที่เรามองเห็นก็จะงดงามขึ้น และโลกทั้งใบจะดูอบอุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาด มองโลกในแง่ดีเพื่อใจที่ไม่มืดมัว ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเสมอไป แต่ขึ้นอยู่กับมุมมองที่เรามีต่อสิ่งนั้น คนสองคนอาจเผชิญเหตุการณ์เดียวกัน แต่คนหนึ่งเศร้า อีกคนกลับยิ้มได้ เพราะคนหนึ่งมองเห็นปัญหา แต่อีกคนกลับมองเห็นโอกาส การมองโลกในแง่ดีไม่ได้หมายถึงการหลอกตัวเอง แต่มันคือการเลือกที่จะเห็นด้านที่ยังพอมีแสงอยู่ ต่อให้ชีวิตเต็มไปด้วยเมฆหมอก เราก็ยังเลือกมองหาช่องฟ้าที่โปร่งได้เสมอ เมื่อเราฝึกมองโลกในแง่ดี ใจจะอ่อนโยนขึ้น เราจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น และที่สำคัญ เราจะอยู่กับชีวิตอย่างเบาสบายมากขึ้น คิดให้แจ่มใส ทำใจให้ถูกทาง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความคิดของเราเอง เพราะความคิดคือผู้กำหนดทิศทางของชีวิต ถ้าเราคิดดี พูดดี ทำดี ชีวิตก็จะค่อยๆดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ในทางกลับกัน ถ้าเราคิดลบ มองทุกอย่างในแง่ร้าย ใจเราก็จะกลายเป็นบ่อของความทุกข์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ดังนั้นจงรักษาความคิดให้แจ่มใสและถูกต้อง คิดอย่างมีสติ ไม่ด่วนตัดสิน ไม่เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร เพราะแต่ละคนเดินอยู่บนเส้นทางที่ต่างกัน เมื่อเราคิดถูก ใจเราก็จะไม่หลงทาง และเมื่อใจไม่หลงทาง ความสุขก็จะไม่ห่างไปไหนเลย สรุปส่งท้าย ความสุขไม่ได้อยู่ไกลเลยค่ะ มันอยู่ในทุกลมหายใจของเรา อยู่ในรอยยิ้มเล็กๆของวันธรรมดา อยู่ในน้ำใจที่เราให้กัน และอยู่ในการให้อภัย และอยู่ในความคิดที่เปี่ยมด้วยแสงแห่งความดี ถ้าอยากมีความสุขในวันนี้ ให้เริ่มจากการดับความโกรธ ละความโลภ มองโลกในแง่ดี และรักษาความคิดให้แจ่มใสและถูกต้อง เพราะสุดท้าย ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไขว่คว้า แต่เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นด้วยใจของเราเอง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจของคุณได้พัก และได้ยิ้มกับตัวเองนะคะ และก่อนที่คุณจะวางโทรศัพท์ หรือปิดคลิปนี้ อยากให้คุณถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันได้มอบความสุขให้หัวใจของตัวเองบ้างหรือยัง